บันเทิง วันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเกือบหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สุรศักดิ์นะครับทำให้มีประชาชนที่ใช้บันไดเลื่อนอยู่ณขณะนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด รายครับ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำอุปกรณ์ไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับโดยทางผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าว่าหลังจากที่คอนเสิร์ตงานโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจบ ระหว่างนั้นมีฝนตกนะครับคนก็รีบขึ้นบันไดเลื่อน บี ที เอส แล้วมีคนที่อยู่ด้านบนลื่นล้มครับก่อนจะล้มลงมาเป็นทอดๆเป็นเหมือนโดมิโน มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด รายนะครับเป็นผู้หญิง ยี่สิบห้า คนชาย สอง คน ทีมกู้ชีพของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้ว มีรายงานว่าวันนี้เป็นวันครบรอบการก่อตั้งโรงเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมีการซื้อบัตรเข้าไปภายในงานซึ่งมีกิจกรรมและมีคอนเสิร์ตนะครับ ก็เลยมีผู้เข้าร่วมงานเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สุรศักดิ์หนาแน่นมากกว่าทุกวันตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบรายละเอียดอยู่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เนื่องจากสลากดิจิตอลยังขายไม่หมดเลยนะครับทางกองสลากก็เลยมีการประกาศว่าเดี๋ยวจะชะลอการเพิ่มจำนวนสลากดิจิตอลในแอปเป๋าตังครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าจากการติดตามพฤติกรรมการซื้อขายสลากดิจิทัลขณะนี้พบว่าเริ่มชะลอตัวลงหลังเติมปริมาณสลากดิจิทัลเข้าระบบ สิบ ล้านฉบับ ทางกองสลากก็เลยจะชะลอการเติมปริมาณสลากดิจิทัลจากเดิมเฉลี่ยงวดละ สอง ล้านฉบับเหลืองวดละ หนึ่ง ล้านฉบับเป็นเวลา สองถึงสาม งวดเพื่อประเมินสภาพตลาดนะครับโดยในงวด สิบหก กันยายนนี้จะมีสลากดิจิทัลในระบบไม่เกิน สิบเอ็ด ล้านสามแสนฉบับจากปัจจุบัน สิบ ล้านสามแสนฉบับ ถ้าพูดถึงยอดขายสลากดิจิทัลงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนที่เริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มีจำนวน สิบ ล้านสามแสนใบล่าสุดมียอดจำหน่ายไปแล้ว เก้า ล้านเก้าแสนใบจำนวนผู้ซื้อ หนึ่ง ล้านสี่แสนรายและมียอดคงเหลือ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า ใบครับ ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยคำพูดนี้ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะครับหนุ่มที่ชลบุรีครับแปลงกายเป็นสไปเดอร์แมนไปขายโดนัทแล้วก็ถั่วต้มหารายได้เลี้ยงครอบครัวครับ ใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาที่แยกไฟแดงบ้านสวนตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีต้องสะดุดตาไปตามๆกันนะครับเมื่อเจอกับสไปเดอร์แมนฮีโร่ขวัญใจของเด็กๆที่มาเดินขายโดนัทและถั่วต้มแบบนี้ซึ่งคนที่ผ่านไปมาแถวนั้นก็พากันช่วยซื้อนะครับช่วยกันอุดหนุนภายใต้ชุดฮีโร่ภายใต้หน้ากากนี้ก็คือนายภูนศักดิ์กุลเดชอายุ สี่สิบ ปีหนุ่มคนขยันคนนี้นะครับบอกว่าที่แต่งเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยเพราะต้องการเพิ่มความสนใจให้มันแตกต่างจากทั่วๆไปนะครับและเป็นการเพิ่มยอดขายด้วยซึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ดีทีเดียวจากเดิมขายได้ร้อยบาทพอแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนยอดทะลุขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ยุคนี้เขาบอกว่าก็ต้องขยันกันครับเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวต้องสู้กันต่อไปครับ แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจแบบนี้ที่ข้าวของแพงค่าแรงถูกทำให้ชาวบ้านที่โคราชชวนกันไปเก็บเห็ดแล้วก็เก็บหน่อไม้ในป่าเพื่อเอามากินเอามาแปรรูปหวังว่าจะประหยัดลดค่าใช้จ่ายครับ ช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามีฝนตกชุกนะครับทำให้มีของป่าเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะเห็ดป่านานาชนิดทั้งเห็ดระโงกเห็ดโคนเห็ดตะไคร้ นอกจากนี้ยังมีหน่อไม้ที่กระจายอยู่เต็มผืนป่าด้วยนะครับชาวบ้านก็เลยพากันไปเก็บทั้งเห็ดเก็บหน่อไม้เอามาประกอบอาหารแต่ถ้าเกิดเก็บได้เยอะๆก็จะเอามาแปรรูปทำเป็นหน่อไม้ดองบ้าง ส่วนขั้นตอนการดองก็จะเก็บไว้ในขวดพลาสติกเพื่อเก็บไว้กินเองเก็บไว้เป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องที่ต้องไปทำงานในต่างจังหวัด ล่าสุดก็มีทีมงานจากมหาวิทยาลัยสู่ตำบลเข้ามาช่วยเหลือนะครับพร้อมทั้งให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการพัฒนาสินค้าหน่อไม้ดองให้มีคุณภาพมากขึ้นและเพิ่มช่องทางการขายให้กับคนในชุมชนด้วยครับ นายอำเภอเมืองตราดรีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัย สิบสี่ ขวบนะครับที่โดนแม่เลี้ยงทุบตีทำร้ายร่างกายจนน่วมไปหมดโดยทางแม่เลี้ยงเนี่ยอ้างว่าที่ตีไปเพราะว่าเด็กเกเรเด็กดื้อชอบขโมยของครับ นายพิรมชุมนุมในอำเภอเมืองตราดพร้อมด้วยตำรวจสภ.เมืองตราดเข้าไปช่วยเหลือเด็กที่ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายที่บริเวณบ้านพักห้องแถวให้เช่าริมคลองชลประทานนะครับพอไปถึงทางแม่เลี้ยงของเด็กเนี่ยอ้างว่าสาเหตุที่ตีเพราะว่าเด็กนิสัยไม่ดีและยังบอกด้วยว่าเด็กเกเรชอบขโมยข้าวของชอบหนีเที่ยวแต่พอถามแม่เลี้ยงว่าเด็กอยู่ไหนทางอีกฝ่ายเนี่ยบอกว่าส่งไปกัมพูชาแล้วแต่จังหวะนั้นครับคุณผู้ชมเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีปั่นจักรยานกลับมาบ้านพอดีเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือน้องเล่าว่าถูกทุบตีเป็นประจำจนทนไม่ไหวต้องหนีออกไปขอให้ชาวบ้านช่วยเหลือโดยทางแม่เลี้ยงข่มขู่ไว้ด้วยว่าถ้าเกิดไปแจ้งใครหรือว่ามีตำรวจมาหาจะตีให้หนักกว่าเดิม จากการตรวจสอบสภาพร่างกายของเด็กหญิงพบว่ามีบาดแผลทั้งที่เป็นแผลเก่าแผลเป็นและแผลใหม่บริเวณศีรษะและหางคิ้วนะครับ เรียกว่าเต็มตัวเลยครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกแม่เลี้ยงเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนเด็กเดี๋ยวทางพม.จังหวัดตราดจะรับตัวไปดูแลชั่วคราวครับ เมื่อคืนนี้คือฮาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับศึกดวลหมัดระหว่างบัวขาวแล้วก็โคตะนักมวยชาวญี่ปุ่นนะครับวันนี้เนี่ยทางบัวขาวได้โพสต์ภาพอวดโมเมนต์โอโอโคตะแล้วก็ส่งน้องกลับญี่ปุ่นพร้อมกับบอกสาวๆว่าไม่ต้องห่วงครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาศึกมวย อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ระหว่างบัวขาว ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยกับโคตะมิอุระ นักชกหน้าหล่อวัย ยี่สิบ ปีชาวญี่ปุ่น ปรากฏว่าบัวขาวไล่ต้อนโคตะในยกที่ สาม จนกรรมการต้องสั่งยุติการชกนะครับ ล่าสุดวันนี้ทางบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์ Facebook ผ่านเพจบัญชาเมฆยิม เป็นภาพกอดอำลาโคตะมิอุระครับ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าฝากถึงสาวๆทุกคนไม่ต้องห่วงวันนี้มาโอน้องส่งน้องกลับญี่ปุ่นแล้ว สาวๆให้อภัยพี่บัวแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นภาพนี้โพสต์นี้นะครับ งานนี้แฟนๆก็แห่เข้าไปคอมเมนต์เลยครับ ก็บอกว่าโอเคให้อภัยก็ได้ บางคนก็ขานรับบอกว่าให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่นะครับ บางท่านก็แซวว่านี่สินะที่เรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลัง ส่วนบางคนครับคุณผู้ชมบอกว่าอีก ยี่สิบ ปีโคตะจะกลับมาแก้แค้น วันที่บัวขาวอายุ หกสิบ โคตะ สี่สิบนัดล้างตาครับ คุณผู้ชมครับเกิดเหตุระทึกขึ้นที่โซมาเลียนะครับเมื่อกลุ่มติดอาวุธอัลชาบับก่อเหตุวางระเบิดแล้วก็กราดยิงผู้คนในโรงแรมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง รายแล้วครับ กลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงอัลชาบับก่อเหตุวางระเบิด สอง จุดบริเวณด้านนอกแล้วก็บุกเข้าไปกราดยิงผู้คนอย่างไม่เลือกหน้าภายในโรงแรมฮายัตในกรุงโมกาดิชูของโซมาเลียเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ตำรวจได้ส่งหน่วยพิเศษเข้าไปเร่งช่วยเหลือแขกที่เข้าพักภายในโรงแรมซึ่งยังคงมีการยิงปะทะกันระหว่างตำรวจและกลุ่มติดอาวุธจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง รายบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน ทั้งนี้กลุ่มอัลชาบับเป็นกลุ่มติดอาวุธเครือข่ายเดียวกันกับกลุ่มอัลกออิดะที่มักจะก่อเหตุโจมตีในโซมาเลียบ่อยครั้ง เหตุโจมตีโรงแรมครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีกรุงโมกาดิชูครั้งแรกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีฮัสซันชีคโมฮัมหมัดผู้นำของโซมาเลียได้รับการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจใน Gossip Star บันเทิงกับคุณญี่ปุ่นณภัทรครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึง
สวัสดีค่ะ วันเสาร์แบบนี้นะคะ อยู่กับญี่ปุ่นนภัสใน Gossip Star บันเทิงค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ มีข่าวออกมาว่ามีคู่รักคนบันเทิงอย่างดีเจแมนพัฒนพล และพี่ใบเตยสุธีวันนะคะ เตรียมถูกเรียกสอบ จากคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ล่าสุดค่ะ เมื่อเช้านี้เองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวค่ะ งานนี้ค่ะดีเจแมนพัฒนพลและพี่ใบเตยสุธีวันก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกผ่านทางไลฟ์สด ไอ จี ส่วนตัว บอกว่าไม่ได้ถูกรวบหรือว่าโดนจับแต่เป็นเพียงขอเรียกสอบเพิ่มค่ะ ซึ่งดีเจแมนก็ยอมรับว่ารู้จักกับเจ้าของบริษัทแชร์ดังกล่าวจริง และตนก็เป็นผู้ลงทุนแล้วก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกับคนอื่นๆ ซึ่งเมื่อสองปีที่แล้วค่ะทาง ดี เอส ไอ ได้เรียกไปตรวจสอบ พร้อมกับเอาหลักฐานทางการเงินไปมอบให้หมดแล้ว ทางด้านของพี่ใบเตยค่ะก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ลงทุนไม่ได้เป็นแม่ข่ายใดๆรวมทั้งไม่เคยเชิญชวนแล้วก็ไม่ได้มีชื่อในกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี ทั้งสิ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้งคู่ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือทั้งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และอัยการอย่างเต็มที่ค่ะ
แม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใดๆมาถึงเราสองคนรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนกับสองปีที่ผ่านมาที่
อืม อืม อืม
โอเคเมื่ออัยการหรือ ดี เอส ไอ ต้องการข้อมูลต้องการตัวเราให้ไปยืนยันสอบสวนเพิ่มเรายินดีนะคะเพราะว่าเราอยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะอย่างตัวแม่ใบกับพ่อแมนเนี่ยเรามีหลักฐานทุกอย่างเราก็บริสุทธิ์ใจมากๆที่จะให้เจ้าหน้าที่และทุกๆอย่างเนี่ยได้ตรวจข้อมูลของเราทั้งหมดอย่างที่เคยนำเสนอไปเมื่อสองปีที่แล้ว
อืมอืม อืม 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 อืม
มาต่อที่อีกหนึ่งคู่รักนะคะที่ขอมาอัปเดตเรื่องของงานแต่งงานกันหน่อยนั่นคือพี่กวาง เอ บี Normal นะคะแล้วก็พี่น้ำหวานนั่นเองที่ออกมายืนยันนะคะว่างานแต่งเนี่ยไม่ล้มแน่นอนถึงแม้ว่าจะถูกเลื่อนเนี่ยมาถึงสองปีเพราะว่าพิษโควิดแต่ว่าล่าสุดค่ะเตรียมหาฤกษ์ดีแต่งปีหน้าแล้วจ้า หลังจากคู่รักนักร้องนะคะพี่กวาง เอ บี Normal กับแฟนสาวอย่างพี่น้ำหวานซาซาค่ะได้วาง plan จะควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ก็มีอันต้องเลื่อนจัดงานนานถึง สอง ปี เหตุเพราะว่าพิษโควิด แต่ก็ยืนยันค่ะว่ายังไม่คิดล้มเลิกงานแต่งแน่นอน ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับคนภายในครอบครัวแล้ว โดยวาง plan หาฤกษ์วันดีในปีหน้า ส่วนในเรื่องของทายาทก็ยังไม่ได้ plan ค่ะ ขอใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนค่ะ
กำลังปรึกษากันอยู่ว่าว่าเราจะเอาท่าไหนดีอะไรเงี้ยครับผมอาจจะเป็นแบบสเกลที่เล็กลงหรือเปล่าเป็นเฉพาะคนในครอบครัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องคุยกัน in detail อีกทีหนึ่งแต่ว่ายังอยู่ในแผนนะครับถ้ามีโอกาสคงคงจัดทันทีที่มีโอกาสเลยครับแต่ว่าขอให้ทุกอย่างมันเคลียร์ลงตัวสบายจริงๆก่อนอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้คนมาด้วยความกังวลอะไรเงี้ยครับสุดท้ายถ้ามันเลื่อนจนแบบมันไม่มีวี่แววว่ามันจะเคลียร์จริงๆเลยก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบเพราะจริงๆเนี่ยกวางกับหวานเนี่ยเห็นตรงกันว่าการจัดงานอ่ะมันเป็นแค่ส่วนที่ให้คนรอบตัวเรามีความสุขมันนอกเหนือจากเราเนี่ยสุดท้ายถ้ามันทำให้อย่างนั้นไม่ได้จริงๆเนี่ยยังไงเราอยู่ด้วยกันสองคนมันก็เป็นคีย์หลักของการแต่งงานอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ
มาพูดถึงหนึ่งรายการสุดฮอตนะคะที่สัปดาห์นี้ค่ะเจ๊คิมพร้อมกับทีมดีเจรุ่นเก่านะคะจะมาดวลฝีปากกันสนั่นเลยใน Hollywood Game Night Thailand ค่ะ เปิดบ้านแห่งความสนุกโดยนายฝรั่งสุดหล่อพี่วิลลี่แม็กอินทอชสัปดาห์นี้ค่ะพี่เจนนิเฟอร์คิมแท็กทีมดีเจรุ่นเก่าพี่ไก่สมพลดีเจเป้วิศวะอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติดวลเกมกับดีเจฝีปากกล้ารุ่นน้องผ่านเกมดังสุดฮิตชิงรางวัลไปทำบุญกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิและโครงการช่วยเหลือค่ารักษาผู้ป่วยที่วัดพระบาทน้ำพุจะสนุกสุดมันขนาดไหนติดตามได้ค่ะในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันพรุ่งนี้เวลา สามทุ่มตรงทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า และที่สำคัญเลยค่ะชมรายการแล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกที่ Facebook Mono ยี่สิบเก้า เพื่อลุ้นรับเสื้อยืดสุดพิเศษอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะคะขอเอาใจคอซีรีส์แอคชั่นแล้วก็ซีรีส์แนวอาชญากรรมเรื่องใหม่มัจจุราชปีศาจปีหนึ่งค่ะ จากภาพยนตร์สุดมันสู่ซีรีส์สุดเข้มข้นผ่านฝีมือการแสดงของควีนลาติฟานักแสดงและนักดนตรีคุณภาพคับจอที่มาสวมบทเป็นมัจจุราชไร้เงาเวอร์ชันคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong และตลกร้ายพบกับปฏิบัติการสุดเดือดของวีรสตรีพันแกร่งในซีรีส์มัจจุราชไร้เงาปีหนึ่งทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบโมงห้านาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากทำทรงรีดผ้าเก่งรีดผ้าง่ายแต่ว่าเตารีดเนี่ยไม่ช่วยเลยนะคะวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งมีเตารีดไอน้ำแบบยืนมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกลาการรีดผ้าแบบเดิมๆ วันนี้เรามาพร้อมกับตัวช่วยดีๆ กับเตารีดไอน้ำแบบยืด เอ เจ รุ่น ไอ อาร์ เก้าเก้าเก้า รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกำลังไฟสูงถึง สองพัน วัตต์ค่ะ ร้อนเร็วแล้วก็รีดง่าย การใช้งานง่ายมาก แค่เปิดสวิตช์แค่นี้พ่นไอน้ำออกมาพร้อมรีดได้เลยนี่ค่ะ จากเสื้อเชิ้ตที่มันยับยับนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นคือรีดเรียบเลยอ่ะหรือว่าบริเวณสาบเสื้อหรือกระดุมปกติแล้วถ้าเป็นเตารีดทั่วไปเราไม่สามารถถูแบบนี้ได้ เห็นไหมทำให้คุณแม่บ้านนะใช้งานได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นแค่นี้เสร็จแล้ว คุณผู้ชมค่ะรีบโทรสั่งซื้อตอนนี้ เราแถมเพิ่มให้กับราวตากผ้าอเนกประสงค์ สี่ ชั้น ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งเราลดราคาให้เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแถมรับประกันสินค้าให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครอยากได้กดด่วนเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก รีบโทรมานะคะ
แค่เปลี่ยนอุปกรณ์นะคะก็ง่ายขึ้นมาเลย และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวบันเทิง Gossip Star วันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณญี่ปุ่นครับ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
ญี่ปุ่นนภัสค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดี